สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมากับ IdentityV แล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาลอง ฆาตกรตัวใหม่นะฮะก็คือ หรือเอาง่ายๆคือผู้ล่าตัวใหม่ของเกมนี้นะฮะ ที่เขาอาจจะเข้ามานานแล้วล่ะโอ้ยทำไมผมเข้าเกมไม่ได้แล้ว ออกจะเข้าได้บ้าบอคอแตกที่สุด อร่อย น้ำมะม่วงโยเกิร์ตปั่น อยู่ในที่ของคาเฟ่นะ ผมจะมาเล่นตัวนี้ฮะ โอ้โห เนี่ยผมมี skin นี้มานะมาดามเรส สวัสดีค่ะมาดามวันนี้ก็จะมาเล่นมาดามนะก็ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าไปกดเลยจังหวะนี้อุ้ยกดผิด ไอ้ เอ้ยไปขู่เอ้า ผมไม่เล่นแม่งละ แล้วกดมาเป็นสาวกเฉยเลยครับ ครับมาดามเลสนะ ใช้กับอะไรคุ้มสุด ใช้กับ teleport นะครับเพราะผมใช้ teleport เครื่องแล้วก็ชนะเกมบ่อยมาก เดด เอาอะไรกระจกเป็นอาวุธนะฮะ เยอะจัดเลยเอากระจกเป็นอาวุธเย็ดเข้ จอมใจคนนางฮะ โอ้โหเสียงแมลงวันไม่ได้อยู่ข้างหัวอยู่ในเกม มาดามเลสเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างที่ไม่ต้องใช้ฝีมือเยอะครับเป็นตัวละครที่ไม่ใช้ฝีมือเยอะฮะ ผมชอบมากเลยนะมาดามเลสอะมันเป็นตัวละครที่โกงเล่นง่ายโดยไม่ต้องใช้ฝีมือเหมือนเจอีชาครับ มันแทบไม่ต้องใช้ฝีมือเลยเอาประมาณนี้ ทำเพลงมาซะเสียงดังเลย ผมว่าได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ครับผม นี่ผมรู้ละเกมนี้มีตัวอะไร เกมนี้มีนักโทษใช่ไหมอ๋อใช่อ๋อมันมีอยู่ข้างบนนี่ฮะ นักโทษอ๋อ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วถามว่าไปไหนแล้ว โอ้แต่สตันนานเหมือนกันนะ เอาวางไม้ใส่มันเลย เรียบร้อยแล้ว จะไปเหลืออะไรแล้วเพื่อนๆ ช่างแต่งศพไปช่วยแล้วนะฮะ ต้องเอานักโทษก่อนกระทืบให้ยับเลยเพราะว่าตัวละครมันสตันเยอะฮะ ความเป็นเก่งเกิน มาหาเราจ้าบาร์เทนเดอร์มาหาเราจ้าบาร์เทนเดอร์ นักโทษอีกคนมีสองคนใช่ไหมเอาบาร์เทนเดอร์นี่ก่อน เอ้า ลงครับไม่ลงด้วย ไม่ลง เอ้ามีนี่ เสร็จเลยครับผม มีใครจะมาช่วยบาร์เทนเดอร์ไหมเอ่ยมีใครรักบาร์เทนเดอร์ไหมเป็นผู้หญิงคนเดียวเลยด้วยในเกมนี้ นันโดดงแขก <coughs> ไม่ใช่ มีใครใจดีจะมาช่วยบาร์เทนเดอร์ไหมฮะ อ๋อมาสองฝั่ง น่าจะไปช่วยเพื่อนนะดูจากการวิ่งอะเห็นไหมเป็นคนดีก็นิดนึงอะ ช่วยเพื่อน ตัวละครที่ไม่มีความสามารถพิเศษก็โดนนะน้องๆแต่วิ่งเร็วมาก โอ้ ไม้ข้างหน้า ไม้ข้างหน้าจะช่วยเธอได้เหรอบาร์เทนเดอร์ตอบฉันมาสิเพื่อน โดนอีกข้อเดียวก็จะตายแล้วเกือบตายแล้วบาร์เทนเดอร์เกมนี้มัน มีฮิวให้เพื่อนก็ต้องฆ่ามันก่อน สุ่มเครื่องครับ เดาว่าได้ว่า เครื่องนี้แล้วก็จริงอย่างที่เป็นคิดด้วยว่าตายครับผม โอ้ย bye bye นะเพื่อน อย่างที่คิดแหละเป็นอย่างที่ผมคิดไว้เลยว่าต้องมา แล้วก็ไปแล้วสองเหลืออีกสองฮะ มันเพิ่งเสร็จมาจากประตูนี้ใช่ไหม มันอยู่ไหนอีกสองตัวนะผมจะเอามาให้ได้เลยเกมนี้ วิ่งมาตัวโน้นครับเดา อ้าวแล้วเจอเขากำลังกดประตูอย่างเมามันนะผม โดยที่ไม่สนว่าผมมาจังหวะนี้ผมก็เอาเขาแน่ ตีหนึ่งทีแล้วล่วงไปดิ หนีมาอ่ะ มีโอกาสรอดแล้วเพื่อน ไม่มีทางไม่มีทางรอดแล้วไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นตายอยู่แล้ว เอา ประตูนู้นก็ไม่บอก ช่างแต่งศพอีกคนหนึ่งฮะไม่รู้ว่าเขาตั้งไว้ที่ไหนโอ้แต่แบบ มีช่องลมอยู่ตรงนี้ฮะ รอดได้ยังไงวะ โหเราออกโน่นฮะเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เขาจะรอดไหมมาลุ้นกันฮะ รอดไหม รอดปะล่ะ วางลงก่อน ทรมาน ทรมานนี่ว่าเพื่อน ขอกระทืบอีกสักหนึ่งทีเล่นดีนักเล่นดีๆนะ นี่จะยอมล้มจริงๆเหรอเนี่ย ไม่ต้องรอไม่ต้องรอคานไม่ต้องรอคานเพื่อนไม่ต้องรอคานเพราะรู้อยู่แล้วว่าต้องคานไปถึงตรงนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็ไปวิ่งหน้าประตูนี่รู้สูตรหมดเลยเนี่ย รู้สูตรหมดแหละ เกมนี้ก็ชนะไปครับแต่ว่านักโทษอีกคนหนึ่งก็เล่นดีมากนะผมยอมรับว่าทุกคนเล่นดีหมดเลยนะไม่มีใครเล่นแย่นะฮะ ก็ขอบคุณมากๆนะที่เข้ามารับชมนะถึงจะเป็นการรีวิวตัวละครที่ไร้สาระและอาจจะแบบว่ารีวิวช้ากว่าเพื่อนนะก็ถือว่าสนุกมากเลยนะฮะ เพราะผมเพิ่งกลับมาเล่น ก็รักเกมนี้มากนะฮะก็รักคนดูที่มาดูด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เอาไปดิอะไรเอาแล้วพูดอยู่กับใครอ่ะ บ้าปะเนี่ยมึงอ่ะมาถึงกูเนี่ย